ก็สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่ช่อง otaku_blue นะครับผมนะก็คลิปนี้จะเป็นคลิป vlog นะครับผมนะซึ่งวันนี้มาที่ชะอำนะครับผมนะอ่าก็เสียงเข้าไหมผมไม่รู้นะเออซึ่งผมมาที่นี่เป็นเวลาสามวันสองคืนนะผมวันนี้เป็นวันแรกนะครับนะก็คือตื่นแต่เช้าเลย แล้วก็ไปกับเพื่อนครับผมนะไปขึ้นรถที่หมอชิดสองนะครับผมประมาณเจ็ดโมงแล้วก็ออกเดินทางจากหมอชิดสองเลยนะครับเออก็ถึงนี่ก็ประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วก็นั่งเคลียร์บ้านกันแล้วก็ไปนี่หาข้าวกินนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชะอำใต้นะตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนผมก็เลยขับมาสุดเลยนะครับผมอ่าก็ต้องบอกว่าอ่าผมมาช่วงที่มันมีงานดนตรีพอดีนะครับผมนะก็มันจะไปอยู่ทางชะอำเหนือนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สามสิบมีนานะครับ ก็อาจจะคนเยอะนะเพราะว่าเป็นสิ้นเดือนด้วยนะครับ แต่สักครู่นึงซ้ายเข้าเท้าปวดด้วยแหละไม่แค่ซ้ายอ่าซึ่งผมต้องบอกว่ามันเป็นทะเลที่สวยมากนะ คือครั้งก่อนมาเมื่อเดือนที่แล้ว ผมมาตอนเย็นกับครอบครัวนะผมนะก็จะไม่ได้ว่า <laughs> ที่ไม่ได้ลงคลิปหรือเปล่าอันนั้นนะเออแต่แต่แต่นี้บอกเลยว่าแบบมันสวยมากนะครับผมนะเออประมาณสักช่วงเที่ยงนะครับผมซึ่งมันเป็นแดดที่ร้อนแหละแล้วแต่มันมีลมทะเลพัดมาตลอดเออมันก็แบบได้ feel ดีนะครับผมนะปกติจะไปเล่นโซนหัวหินแล้วก็เขาตะเกียบซะมากกว่านะผมชะอำไม่ได้มาตั้งหลายปีแล้วนะเออคือผมผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาสุดเลยนะผมนั้นเลยไม่มีคนนะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นยังไงอะริมพอดีนะครับ แล้วเขาก็เหมือนกับยังทำพื้นไม่เสร็จด้วยไงแต่ตรงนี้มันคนโล่งๆดีนะผมชอบอ่าเพราะว่ามันคนน้อยด้วยแหละนะครับ ก็วันแรกเราก็ยังไม่รู้โปรแกรมว่าจะมีอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวมีอะไรทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวผมก็ถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปให้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นนิดนึงนะว่าเรามาถ่าย vlog กันที่ทะเลแล้วมาเที่ยวด้วยไงเออปกติครั้งก่อนที่ไปสยามเราก็ไปถ่ายงานส่งครูนะครับผมนะคราวนี้เรามาเที่ยวกับเพื่อน ก็เลยอาจจะไม่ชินนะครับผมนะไม่คุ้นชินสถานที่ด้วยนะแล้วก็การกินอยู่ก็ ค่อนข้างที่จะต้องดูนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็คนมาเยอะด้วยช่วงนี้เพราะอย่างที่บอกไปคือมันชนกับงานดนตรีนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยว ผมถ่ายภาพบรรยากาศไปให้ดูละกันนะก็มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับผม
อ่ะก็นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะก็ กิจกรรมที่ทำกันก็อ่าตอนเย็นประมาณสี่โมงเนี่ยก็ไปว่ายน้ำ นะครับผมนะแต่ก็มี คลิปที่เจ้าแบงค์ถ่ายมาอยู่นั้นเดี๋ยวเอาลงให้ดูนะ
กูขอ balance ก่อน
อ่ะ ไอ้โว้สมัคร challenge ไป
ผมนะแล้วก็ว่ายน้ำเสร็จประมาณห้าโมงหกโมงก็ไป ที่เดิมที่เราถ่ายคลิปเมื่อตอนเที่ยงนะครับผมนะก็ถ่ายบรรยากาศ เก็บมาไว้บ้างนะครับแล้วก็โทรคุยกับแม่ นะครับผมนะว่าเป็นไงบ้างนะกลัวท่านเป็นห่วงนะครับก็ แล้วก็กินข้าวเย็นกันสองทุ่มนะครับเป็นหมูกระทะนะ ก็ก็ยังเหลือหมูเพียบเลย นะก็พรุ่งนี้ก็คงจะเจอเช้ากลางวันเย็นเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ทำเป็น กับข้าวข้าวอะไรพวกนี้เพราะว่าเนื้อมันเหลือตั้งเยอะนะครับผมนะก็ ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะต้อง กะว่าจะตื่นเช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้น นะครับผมนะไป แถวๆนี้แหละดูพระอาทิตย์ขึ้นนะอืมเพราะว่ามันขึ้นตรง อ่าทะเลนะผมนะก็น่าจะ ได้ ได้เห็นนะถ้าตื่น ด้วยนะผมนะก็ประมาณจะตื่นสักหกโมงก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ออก นะครับ อืมก็ โปรแกรมพรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่นอนว่าจะมี อะไรบ้างนะแล้วก็ตอนนี้มีปัญหาเรื่องสายตานะผมนะเล่นน้ำเสร็จแล้วก็ เหมือนกับ มันอยู่ๆตามันก็เบลอไม่โฟกัสเหมือนคนสายตาสั้นนะครับผม นะมันแบบ มันมองอะไรก็เบลอๆไม่เหมือนกับตอนแรกนะก็ยังปกติอยู่ นะครับก็ บอกเลยว่า ทรมานอยู่นะก็เครียดด้วยว่าเป็นอะไร นะก็ ก็ถ้ากลับไปก็เดี๋ยวจะ ลองไปหาหมอแล้วกันถ้าพรุ่งนี้ไม่หายนะครับก็เพื่อนบอกว่าอาจจะเป็นน้ำเข้าหู นะไม่ก็ อ่าไอคลอรีน นะเพราะผมว่ายน้ำสระไงแล้วก็ลืมตาในน้ำด้วยไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะครับผมนะก็ภาวนาให้พรุ่งนี้มันหายแล้วกัน นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันแรก ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนก็เล่นเกมการ์ดกันผมก็ จะนอนนะผมเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดนอนแล้วก็ ลงไปแปรงฟันแล้วก็นอนละนะครับก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
อ่าก็นะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะตอนนี้ก็หกโมง นะครับผม รอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ นะ ก็ ตื่นแต่เช้าเลยเพราะแล้วเมื่อเมื่อคืนที่บอกไปก็มีปัญหาเรื่องตา ใช่ไหมก็ตอนนี้ก็ ก็เป็นปกติแล้วนะเมื่อคืนล้างตาไปแล้วได้พ้นเชื่อ นะครับ อืม ก็ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นเยอะเลยนะตาเป็นปกติ แล้วนะครับผมนะมองอะไรได้ชัดละ เพราะเมื่อคืนมองแล้วมันบัวมัวหมดเลยนะเออตอนนี้ใช้ชีวิตได้คนปกติละ ก็ตอนนี้มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเพราะไอ้แบงค์ปลุกตีห้าครึ่งนะก็เตรียมตรงเตรียมตัวกัน อืม นะครับก็ บอกเลยว่า สวยสวยมากนะ เออ ก็อยู่กรุงเทพไม่ค่อยมีให้ดูบ่อยๆ ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดู ละกันนะครับผม นะว่าเป็นยังไง นะครับ นะ ก็อาทิตย์ขึ้นแล้วครับทุกคน
ได้แหละก็เกี่ยวไป
อยากจะแช่เท้าแต่หนีน้ำมานะ เฮ้ยชุ่มเลย <laughs> ชุ่มเลย
บอกว่า เรียนต้องเปลี่ยนเนี่ย
<laughs>
มันสูงอ่ะนั่นน่ะ เนี่ย อืมสั่นเลยดิกูจะเล่นแล้วนะเพราะว่า
มา ก็ แช่เท้ายามเช้านะผมนะ ฟินฟินกันไปฟินฟินกันไป ก็ข้าวเช้ากินอะไรไม่รู้เลยนะครับ
มันครึ่งตัวแล้วว่า ไอ้แดงเขียวเชื่ออะไร ไอ้แดงไอ้ฟองแม่ทองแม่เสื้ออีแดง ฟอง
ก็ช่วงเช้าน้ำจะ เริ่มลง นะก็ค่อยๆลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเหมือนช่วงเที่ยงเมื่อวานที่เราไปถ่ายกัน นะครับผม ก็ตรงนั้นก็จะ อันนี้เลยเป็นเป็นหาดยาวเลยทีนี้นะครับก็แล้วก็ขึ้นอีกทีก็ตอนเย็น ว่ายไปเลย
ไอ้เหี้ยนั่นแหละว่ามันว่าไปเลยเปียกขนาดนั้นอ่ะ
ข้างหน้าเบลเลอร์เลย
มันเปียกขนาดนั้นมันก็ลงเลย ไม่เป็นลง
ก็ แค่นี้ก่อน นะครับ
ติดได้หมดแล้ว
ทำไมมือเขาสั่นจังวะ
เออเราก็สั่งเหมือนกัน
ใจสั่น
ใจสั่งมา
ไม่อยู่ใกล้เธอ
โคตรเบียวน้องอาย เอ้ยเบาๆดิเดี๋ยวมันกระเด็น โอ้ยเหี้ยอะไรหม้อแปลงระเบิดเหรอ
ไฟไม่ดับ ไฟไม่ดับ อาจจะเป็นล็อกตัดก็ได้ ชาวบ้าน
ไอ้เหี้ยก็ ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ก็ก็ไม่ได้รีบเท่าไหร่หรอกแต่ว่าแบบก็วิ่งไปดูเลย คิดเลย ได้เรื่องอะไรบอกกูมั่งทีผิดข้าง
อย่าบอกว่าอย่าว่านึกว่าไม่ผิด พวกชาวบ้านอ่ะ
มาตลาด กูเชื่อนะกูถอดดีกว่าไอ้สัตว์เดินยากชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มันไม่ควรใส่แต่แรกแล้ว
เดินโคตรยากเลย
ทะเลตอนบ่ายสองฮะ หมายังร้อนอ่ะ เซฟพี่ติดหมาดิแล้วส่งให้แม่ดู
ได้แค่นั้นทะเล
ฮะ
ไม่มันร้อน
อืม เนี่ยเริ่มเย็นแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว
ก็ตรงนู้นอุ่น
เดี๋ยวไปข้างบน ข้างบนที่ไม่โดนน้ำอ่ะ
แรงรู้หัวหินเหรอ
น่าจะ
เราเดินไปหัวหินแล้วปะ
พูดเหมือนใกล้
หมาทะเลหมาทะเล
เจ้าถิ่นไหมเจ้าถิ่น
หมาทะเลหมาทะเล ไปไปเก็บโทรศัพท์นั่งอยู่อย่างนี้แหละไอ้เหี้ย กูจะไปอยู่ มันห้ามอยู่ที่เดิมตลอดเวลาเลยเว้ย
ทรายมันจะจมลงไปไง เจอไหมเจอไหม ได้สักตัวยัง ได้สักตัวยัง
ไม่มีแถวนี้มันไม่มี
อ๋อคือมาหาเปลือกหรือว่าอะไร อ๋อปูและปูเสฉวนเนี่ยเหรอ
แถวนี้มันไม่มีอ่ะ เดี๋ยว
เขาเอาไปหมดแล้วเปล่า ก็ตอนนี้อยู่ ทะเลอย่างที่บอกนะครับผมนะเพื่อนก็มา เล่นน้ำกัน นะครับผม เออผมก็ไปหาเพื่อน นะ <laughs> เพื่อนหาปูอยู่ เออ วันนี้ไม่ได้เล่นนะครับผมนะเมื่อวาน ที่เป็นสายตาเบลอๆนะก็บอกแม่ไปแม่แม่สั่งแบนแล้วแม่ไม่ให้เล่น <laughs> นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนที่ หาปูดีกว่านะ อืม ส่วนคนอื่นก็เล่นน้ำกันไป นะครับผม
ก็ตอนนี้เป็นตอนคืนนะครับผมนะก็จะเข้านอน แล้วนะครับเป็นเวลา ห้าทุ่มยี่สิบสี่ นะครับผม นะก็ เมื่อตอนเย็น ไปเล่นน้ำกันใช่ไหมก็เสร็จประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับผมแล้วก็กลับมาบ้านกันก็ นอนพักกันนะครับผมนะก็กินข้าวอีกทีก็สองทุ่มนะครับหมูกระทะเหมือนเดิม นะพอดีว่า หมูจากเมื่อวานยังเหลืออยู่นะถึงแม้เมื่อเช้าจะทำข้าวต้มไป นะครับผม ก็ยังเหลือ หมูอยู่ก็พรุ่งนี้เช้า ก็จะเป็น ข้าวผัดกะเพราแล้วนะครับก็คือทำกันเองนะไม่ได้ซื้อ นะครับผมนะ แล้วก็ตื่นเช้าเหมือนเดิมพรุ่งนี้ก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมแต่วันนี้ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกนะก็เสียดายอยู่ก็อาจจะวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะไปที่ สะพานหินดีไหมนะมันก็จะมี อะไรที่อันซีนหน่อยนะครับผม นะ ก็ เดี๋ยว ค่อยว่ากันพรุ่งนี้เช้าว่าจะไปไหนนะ ก็ แต่ตอนนี้บอกเลยว่า เพื่อนกลับมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าวันที่สามวันสุดท้ายนะครับผม อ่ะก็นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่นนทบุรีเรียบร้อยนะครับผมนะก็ได้เดินทาง กันกลับนะครับผมแล้วก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับรถมาพอดี เราก็ได้เดินทางกลับกันใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงกว่านะครับถึงหมอชิดนะแล้วก็พ่อผมก็ไปรับ นะครับก็ ผมเรียกว่ามันเป็นการเดินทางที่ สนุก นะมันเป็นการเดินทางที่สนุกมากนะครับผม นะก็ได้ความทรงจำดีๆกลับมาเยอะเลยนะผมกับ เพื่อน หลายๆคนนะผมนะก็บอกเลยว่าเป็นทริปที่ สนุกมากเลยนะผม นะก็ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ในนะที่เราต้องแบบ มาเที่ยวกับเพื่อน นะครับผมนะ ซึ่ง มีอีกแน่นะครับนะเที่ยวกับเพื่อนมีอีกแน่นะครับผมนะก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่พวกเราด้วยกัน นะครับผมนะแล้วก็ บอกได้เลยครับว่า ทะเลชะอำก็สวยเหมือนกันนะครับผม นะคลิปต่อไปจะเป็น vlog อะไรนะผมก็ติดตามกันด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน นะจ๊ะ